สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่อง Sport Day นะคะ สำหรับวันนี้แอดก็จะนำข่าวสารความเคลื่อนไหวของกีฬาวอลเลย์บอลมาฝากเช่นเคย หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม สาวไทยสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าแชมป์เอเชียเป็นสมัยที่ สาม ได้สำเร็จ โดยการเอาชนะทีมชาติจีนไปอย่างสุดมัน สามต่อสอง เซต ในเกมรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งในการคว้าแชมป์ในระดับเอเชียของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนั้น มาดูกันว่าสาวๆของเราจะได้รับเงินรางวัลมากเท่าไหร่ ได้จากอะไรบ้าง โดยจากเงื่อนไขตามประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ที่ส่งแข่งขันโดยใช้คำว่าแห่งประเทศไทย ในระดับชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย หากคว้าเหรียญทองจะได้เงินรางวัล หกแสน บาท เหรียญเงินได้เงินรางวัล สี่แสน บาท และเหรียญทองแดงได้เงินรางวัล สองแสน บาท ดังนั้นหากนับเฉพาะเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเพียงอย่างเดียว ทีมสาวไทยชุดนี้จะได้รับเงินรางวัลตกคนละ หกแสน บาท รวมทั้งหมด สิบสี่ คน เป็นเงินทั้งหมด แปดล้านสี่แสน บาท โดยที่ยังไม่นับรวมกับเงินรางวัลที่สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจะได้รับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเจ้าหน้าที่ทีมโค้ชจะได้รับเงินจำนวนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากกองทุนอีกด้วย นอกจากจะได้รับเงินรางวัลจากกองทุนแล้วนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเครื่องดื่มเอสโคลาหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ยังมอบเงินรางวัลอัดฉีดอีก หนึ่งล้านบาท เช่นเดียวกับบริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชน ผู้ผลิตเอทานอลรายใหญ่ของประเทศ และเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มผู้ผลิตเอทานอลจากมันสำปะหลัง ที่ได้มอบเงินสนับสนุนอีก หนึ่งล้านบาทให้กับสาวไทยเช่นกัน ก็ถือเป็นรางวัลแห่งความพยายาม ความเสียสละ ทั้งแรงกายแรงใจที่ต้องทำเพื่อชาติ ทำเพื่อธงไตรรงค์ที่อยู่บนอกเสื้อ ต้องห่างจากครอบครัว และแทบไม่มีเวลาส่วนตัว โดยทุกๆวันพวกเธอจะต้องซ้อมซ้อมซ้อม เงินรางวัลนี้เหมาะสมแล้วสำหรับพวกเธอ และอยากจะให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เห็นถึงความสำคัญของกีฬาวอลเลย์บอลมากขึ้น ซึ่งตามข่าวเห็นเรตติ้งในนัดชิงชนะเลิศ จะพบว่ามีจำนวนผู้ชมเข้าไปชมหลายล้านคน กระแสแรงมากเลยค่ะ ก็อยากจะให้มีเงินมาสนับสนุนสมาคมวอลเลย์บอลกันเยอะๆ เพราะปัจจัยหลักที่จะพาทีมชาติไทยไปสู่ความสำเร็จได้ ส่วนหนึ่งก็คือเงินสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชน ยกตัวอย่างในการแข่งขัน วี เอ็น แอล ที่ผ่านมา สาวไทยต้องไปก่อนการแข่งขันเพียงแค่ สอง วัน ตามเกณฑ์ที่ เอฟ ไอ วี บี จัดให้ เพราะมันจะรวมค่าใช้จ่ายไว้แล้ว ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีก แต่ถ้าอยากจะไปปรับตัวกับสภาพอากาศก่อนหลายๆวัน ค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นจะต้องจ่ายเอง ซึ่งสมาคมเองก็ต้องประหยัดงบประมาณไว้ด้วย เนื่องจากเงินที่ได้รับจากผู้สนับสนุนหลักก็ต้องเอาไว้บริหารจัดการกับหลายๆอย่าง เพราะสมาคมไม่ได้มีแค่วอลเลย์บอลหญิงเพียงชุดเดียว มีทั้งทีมชาย ทีมชายหาด ทีม ยู สิบหก ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด ยู ยี่สิบสาม มีหลายยูมากๆค่ะ ก็ต้องแบ่งเงินเอาไว้ใช้ส่วนนั้นด้วย หากเรามีงบประมาณที่มากพอ นอกจากการเดินทางไปแข่งขันที่ต่างประเทศแล้ว อุปกรณ์ในการฝึกซ้อมที่ทันสมัยเทียบเท่ากับระดับโลกก็จะมีเพิ่มมากขึ้น ประสิทธิภาพของทีมก็จะดีขึ้นตามลำดับ เช่นเคยค่ะ หลังจากที่ข่าวนี้แพร่ออกไป สื่อดังของเวียดนามก็ได้ตีข่าวพูดถึงเรื่องนี้พอสมควรนะคะ โดยก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ทีมสาวไทยรับรางวัลกว่า สี่ร้อย ล้านดองต่อคน หลังสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์เอเชียสมัยที่ สาม โดยสาวไทยจะได้รางวัลใหญ่เป็นเงินกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ นักกีฬาแต่ละคนจะได้รับเงินรางวัล หกแสน บาท หรือเกือบ สี่ร้อย สิบห้า ล้านดองเวียดนาม เงินรางวัลรวม แปดจุดห้า ล้านบาท เกือบ หกพัน ล้านดองเวียดนาม นอกจากนี้ยังมีผู้สนับสนุนอีก สอง ล้านบาท โดยเงินรางวัลจะแบ่งให้กับนักกีฬา เจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอน และสมาคมวอลเลย์บอลไทย ซึ่งหลังจากบทความนี้ได้แพร่ออกไปนะคะ ก็ได้มีแฟนวอลเลย์บอลของเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็น เปรียบเทียบกับเงินรางวัลที่ทีมของพวกเขาได้รับ โดยแฟนๆเวียดนามจะว่าอย่างไรบ้างนั้น เราไปฟังกันเลยค่ะ ไปกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยนะคะ โดยชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้มากล่าวว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมเวียดนามถึงเทียบกับประเทศไทยไม่ได้ ทุกอย่างมันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ความคิดเห็นต่อมานะคะ นอกจากโบนัสแล้ว สัญญาหรือโฆษณาต่างๆสำหรับแบรนด์ดังของไทยยังสร้างรายได้ให้กับพวกเขามหาศาลอีกด้วย ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามก็ร้อนแรงเช่นกันในปีนี้ โดยทำผลงานได้ดีในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอย่างต่อเนื่อง แต่สหพันธ์ยังคงไม่สามารถระดมผู้สนับสนุนหลักได้ จากตรงนี้ก็มีคนมาตอบกลับไปสั้นๆนะคะว่าสำหรับเวียดนามแล้วรับรางวัลทั้งทีม หนึ่งร้อย ล้านดอง เช่นเดียวกับท่านนี้นะคะ เวียดนามตอบแทนทั้งทีม หนึ่งร้อย ล้านดอง เทียบไม่ได้เลยกับประเทศไทย สมควรแล้วที่แพ้ ความคิดเห็นต่อมาค่ะสำหรับเวียดนามมันน่าเศร้า ประเทศที่วอลเลย์บอลเป็นกีฬาโปรดอันดับสองรองจากฟุตบอล น่าเสียดายมากที่ไม่ค่อยมีใครสนับสนุน ชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้มากล่าวสั้นๆว่าไทยรวยมาก ก็มีคนมาตอบกลับไปนะคะว่าประเทศท่องเที่ยวก็งี้แหละ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เวียดนามก็มี สี่ร้อย ล้าน แต่สำหรับทั้งทีม จากนั้นโค้ชก็เปรียบเทียบความแข็งแกร่งของเวียดนามกับไทย แต่เราไม่สามารถเปรียบเทียบในด้านการลงทุนเพื่อฟื้นฟูความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายของนักกีฬาระหว่างไทยกับเวียดนามได้เลย ต่อมาค่ะ คุ้มมาก คนไทยเป็นแฟนวอลเลย์บอลพอๆกับฟุตบอล พวกเขาจึงได้รับการสนับสนุนมากมาย ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวว่า แบบนี้ยังจะมีใครเปรียบเทียบกับนักกีฬาไทยและวิจารณ์นักกีฬาตัวเองอีกไหม ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆอีกนะคะว่า เวียดนามได้อันดับที่สี่ แต่ได้รับเงินสนับสนุนเพียง สองร้อย ล้านดองเท่านั้น เช่นเดียวกับความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ เวียดนามได้ สองร้อย ล้าน หารด้วย สิบสี่ คน ความคิดเห็นต่อมาค่ะ อย่าเปรียบเทียบเลย ผู้หญิงประเทศไทยมีอิทธิพลมาก เป็นความภาคภูมิใจของคนทั้งประเทศ มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และแม้แต่ตำแหน่งอันทรงเกียรติ จึงได้รับความนิยมและการยอมรับสูง ส่วนผู้หญิงเวียดนาม มีชื่อเสียงเพียงในกลุ่มคนที่รักกีฬาเท่านั้น ต่อมาค่ะ กีฬาก็เหมือนกับอาชีพ คุณต้องมีรายได้ที่เหมาะสม ไม่สูงหรือต่ำเกินไป โดยทั่วไปแล้ว ผู้ที่โดดเด่นจะได้แข่งขันในต่างประเทศ และได้รับสัญญาจากโฆษณา คนไทยจัดวางรากฐานมาหลายปีแล้ว และแหล่งเงินทุนต้องมาจากการสนับสนุนธุรกิจโฆษณาด้วย ไม่ใช่จากที่อื่น อย่าบ่นหรือว่าเปรียบเทียบตัวเองกับประเทศไทย เพียงแต่ว่าวอลเลย์บอลเวียดนามไม่ได้กำหนดทิศทางที่เฉพาะเจาะจง จึงไม่สามารถพัฒนาได้เหมือนไทย ญี่ปุ่น และจีนจริงๆ แล้วการวางแนวทางของสหพันธ์สามารถเข้าถึงได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สาม ประเทศที่เพิ่งกล่าวถึง เนื่องจาก จี ดี พี รวมของเรายังต่ำกว่ามาก จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะปรับทิศทางที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเดียวกันกับพวกเขา การวางรากฐานต้องเริ่มมาจากการพัฒนาส่วนสูง การคัดกรอง การคัดเลือก การฝึก และการเข้าร่วมการแข่งขันทั้งในและต่างประเทศหากต้องการทำเช่นนั้น ให้สร้างกองทุนพัฒนากีฬาแบบไทย แผนควรจะเป็นในขนาดเท่านั้น งบประมาณที่เหมาะสม เป็นหนึ่งทีม ยู สิบแปด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบสาม นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับทีมชาติ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ประเทศไทยยังอยู่ในอันดับต้นๆเสมอ ชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ ชื่นชมวอลเลย์บอลไทย และแม้กระทั่งนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยด้วย ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่า สิ่งที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงคือ ทัศนคติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขาชื่นชมความสามารถและการอุทิศตนของแต่ละกลุ่มแต่ละบุคคลเป็นอย่างมาก พวกเขาดูแลและมีค่าตอบแทนที่ดีที่สุดสำหรับนักกีฬาแต่ละคน เพื่อสร้างเงื่อนไขให้นักกีฬาคนนั้นมีทรัพยากรทางร่างกายและจิตใจอย่างเต็มที่ เพื่ออุทิศตนแข่งขันเพื่อสีธงชาติและเพื่อประเทศชาติ พวกเขาพยายามให้นักกีฬาแต่ละคนไปแข่งขันในต่างประเทศอยู่เสมอ ประเทศที่มีพื้นฐานด้านวอลเลย์บอลชั้นนำของโลก เพื่อพัฒนาระดับและความเชี่ยวชาญของนักกีฬานั้น ไม่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ตาม นอกจากนี้พวกเขายังพยายามจัดการแข่งขันระดับนานาชาติ ตั้งแต่ระดับทวีปไปจนถึงระดับโลก เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศด้วย สรุปแล้วในปลายเดือนนี้ฉันจะไปเที่ยวเมืองไทย จากความคิดเห็นนี้ก็มีคนมาตอบกลับไปนะคะว่า ฉันมีคำถามสองข้อ ทำไมเวียดนามถึงไม่รวย ทั้งๆที่มีประชากร หนึ่งร้อย ล้านคน ทำไมเวียดนามถึงไม่มีค่าตอบแทนที่ดีที่สุด เป็นแนวทางในการพัฒนากีฬา ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกเขามีผู้สนับสนุนนับไม่ถ้วน เงินรางวัลเกินคำบรรยาย เป็นเหตุผลว่าทำไมนักกีฬาทุ่มสุดตัว ส่วนเวียดนามนั้นไม่ต้องพูดถึง เช่นเดียวกับชาวเวียดนามท่านนี้นะคะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักกีฬาไทยทุกคนจึงทุ่มเทอย่างเต็มที่ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ แฟนวอลเลย์บอลของพวกเขามีจำนวนมากกว่าเราหลายเท่า ไม่แปลกใจที่จะมีผู้สนับสนุนมากมาย ต่อมานะคะ หกแสน บาท มันเยอะมาก นี่ขนาดเพิ่งได้แชมป์เอเชีย แต่ถ้าพวกเขาติด สาม อันดับแรกของ วี เอ็น แอล หรือเข้ารอบในการคัดโอลิมปิก แม้รู้ว่ามันจะยากก็ตาม พวกเขาก็คงจะได้รับเงินมากมายมหาศาล เมื่อเลิกเล่นทีมชาติ ชาวเวียดนามท่านต่อมาค่ะ สมควรแล้วกับสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อประเทศไทย และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมา ซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ ก็ได้มากล่าวเอาไว้ว่า สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามของเรามอบเงินรางวัล หนึ่งร้อย ล้านดองเวียดนามให้กับทีม เมื่อทีมเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นครั้งแรก มันช่างแตกต่างกันจริงๆ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลที่แอดได้นำมาฝากกัน รวมไปถึงความคิดเห็นจากทางเพื่อนบ้านด้วย ซึ่งหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe หรือสนับสนุนแอดด้วยการกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และหากคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ